เนาะก็ทุกคนเนี่ยอาจจะต้องรู้จักอาหารกันมามากพอแล้วเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็เติบโตด้วยอาหารมากมายเนาะซึ่งในวันนี้เนี่ยแน็กจะมาพูดในหัวข้ออาหารแปรรูปสูง หลายคนอาจจะเคยเข้าใจว่าอาหารแปรรูปเนี่ย ก็คือ มันไม่ได้อยู่ในรูปแบบของอาหารปกติเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อพิญญาพัฒน์วินิจจิราวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแน็กค่ะ อดีตนะคะแน็กเป็นผู้จัดการกองถ่ายนะคะ หรือว่าเป็นโปรดิวเซอร์นั่นเอง แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยค่ะแน็กก็มาเป็นที่ปรึกษาด้านโภชนาการลดน้ำหนักนะคะ ดูแลผู้คนเนี่ยมาเป็นพันๆเคสแล้วก็อยากจะให้ความ มั่นใจกับทุกคนที่เข้ามาฟังในวันนี้นะคะเนาะก็ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะคะใน Facebook IG แล้วก็ Lemon 8 นะคะ ใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็ เข้าไปกดติดตามกด add เพื่อนได้เลย แล้วก็ถ้าใครกดแล้วนะยังไม่ได้ตอบรับก็สามารถ inbox ทักทายเข้ามาได้นะคะเนาะ นั่นก็เป็นเหมือนทุกคนเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น before นะคะ สี่รูปนี้เป็นการอ้วนได้ด้วยตัวเองค่ะ ยังไม่ได้พึ่งลูกแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ นักมาเจอโปรแกรมนี้นะคะ ก็คือหลังคลอดนะคะ แล้วก็แปลงร่างมาเป็นหุ่นในปัจจุบันแบบนี้เลย ก็ได้เคล็ดลับแล้วก็รู้หลักจากการดูแลตัวเองจากที่ครูส้มได้แชร์ไปเมื่อสักครู่นะคะเนาะเพราะเรารู้หลักการแล้วเนี่ยเราก็จะกลับมาน้ำหนักขึ้นหรือว่าเกิดการโยโย่เนี่ย ยากมากเลยค่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันนะคะ วันนี้ค่ะนักมีหัวข้อ มีตัวอย่างมาให้ดูก่อน ไม่รู้ว่าทุกคน เข้าใจตรงกันไหมเนาะ อาหารเนี่ยมันมี processed food นะคะ กับอีกอันนึงเนี่ยเป็นขั้น beyond เลยหรือขั้นกว่าก็คือ ultra processed food เรามาเล่นเกมกันดีกว่าเนาะแน็กมีตั้งแต่ A จนถึง I เนาะ A B C D E F G H I อาหารเหล่านี้นะคะ ใครนะคะ แยกประเภทว่า processed food มีอะไรบ้าง พิมพ์มาได้นะคะ ส่วน ultra processed food มีอะไรบ้างอะทุกคนแคปแล้วก็พิมพ์มาในช่องแชทไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยณวันนี้จากรูปภาพเนี่ย เราเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดนะคะเนาะ เห็นอาหารเราก็อยากเนาะ มาทำความเข้าใจกันค่ะ อาหาร processed food คืออะไร อาหาร processed food ก็คืออาหารแปรรูปที่ผ่านกระบวนการนะคะ จากการ แปรรูปแล้วก็ผสมผสาน บางอย่างลงไปในอาหารเพื่อ การเพิ่มคุณภาพแล้วก็การเก็บรักษาของอาหารชนิดนั้นๆนะคะ เพื่อให้ อายุของอาหารเนี่ยยาวนานขึ้นนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย คนที่เขา อาจจะเรียกว่าการถนอมอาหารก็ได้เนาะ processed food เหล่านี้นะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่ายกตัวอย่างเช่นองุ่นที่เขาเอามาทำเป็นไวน์หมักอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ processed food ชนิดหนึ่งเนาะ ซึ่งในกระบวนการของอาหารแปรรูปเนี่ย เขาก็จะมีกระบวนการตามนี้เลยค่ะต้มนะคะแล้วก็ปรุงรสอาหารให้สุกก่อนนะคะแล้วก็เอาเก็บนะคะหรือจะทำการแช่เย็นหรือแช่แข็งนะคะไม่ว่าจะเป็น ปลาสดเอาไปแช่แข็งแล้วก็เก็บไว้กินนะคะในอนาคตเนาะหรือแม้กระทั่งการตากแห้งหรือการอบแห้งเช่นลูกเกดนะคะหรือมะม่วงกวนเนาะ การเติมสารเคมีหรือวัตถุเจือปนลงไปในอาหารนะคะเหล่านี้คืออาหารแปรรูปนะคะเนาะยกตัวอย่างของอาหารแปรรูปนะคะเช่นอาหารกระป๋องนะคะมีอะไรบ้างมะเขือเทศกระป๋องปลากระป๋องเนาะอาหารแช่แข็งก็จะเป็นพวกผักแช่แข็งต่างๆนะคะที่เขาขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนาะแล้วก็อาหารตากแห้งนะคะเช่นมะม่วงตากนะคะผลไม้ตามฤดูกาลแล้วก็พวกอาหารอบแห้งต่างๆเช่น ขนมอบแห้งอาหารอบแห้งเนาะ ซึ่งอาหารแปรรูปเนี่ย มันมีประโยชน์นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเรากินไม่ได้เลยเนาะความ มีประโยชน์ของเขาเนี่ยก็คือเขาจะเพิ่มความสะดวกในการที่จะให้เราเตรียมอาหารเนาะแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการบริโภคอาหารนั้นๆนะคะแต่ว่าคุณภาพของอาหารเนี่ยมันก็จะทำให้อาหารเหล่านั้นยืดอายุของการเก็บไว้ได้นานขึ้นนะคะเนาะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าไอ้ที่เขาพูดว่าอาหารแปรรูปสูงเนี่ยหรือ ultra processed food เนี่ยมันคืออะไร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ อาหาร processed food เนี่ย มันก็คืออาหารแปรรูปเนาะแต่ของเราอ่ะมันคือขั้นกว่า มันจะมีกระบวนการเนี่ยที่ซับซ้อนแล้วก็เติมสารเคมีหรือวัตถุเจือปน เพิ่มความอร่อยลงไปในอาหารนะคะ ซึ่ง เราจะมาดูในรายละเอียดกันมายกตัวอย่างนะคะอาหารแปรรูปสูงเช่นอาหารกระป๋องซึ่งจริงๆอาหารแปรรูปเนี่ยก็คืออาหารกระป๋องแล้วแหละแต่ว่า เดี๋ยวนะจะลงรายละเอียดให้ฟังเนาะว่าแบบมันมีอะไรบ้างเนาะอาหารกระป๋องอาหารแช่แข็งพวก ขนมขบเคี้ยวนะคะ snack พวกขนมถุงที่เราทานกันเนี่ยค่ะ มันคืออาหารแปรรูปสูงชนิดหนึ่งเนาะแล้วก็อาหารที่แต่งกลิ่นสีและรสเช่นน้ำอัดลมอะไรเงี้ยอันเนี้ยคืออาหารแปรรูปสูงเลย หรือแม้กระทั่งการที่เป็นส่วนผสมที่ไม่ใช่มาจากอาหารนะคะเขาอาจจะสังเคราะห์มาหรือว่ามีกระบวนการทำที่คล้ายอาหารแล้วก็มาแปรรูปแล้วก็เพิ่ม น้ำตาลเพิ่มเกลือเพิ่มโซเดียมเข้าไปนะคะซึ่งเหล่านี้มันจะทำให้ ผู้รับประทานเนี่ยอาจจะได้รับ สารปนเปื้อนเข้าไปหรือว่า วัตถุกันเสียเข้าไปเพิ่มด้วยเนาะยกตัวอย่างนะคะในอาหารแปรรูปสูง ในขนมขบเคี้ยวก็พวกอะไรคะ potato chip นะคะหรือมันฝรั่งนั่นเองเนาะหรือเป็นพวกคุกกี้เค้กนะคะเหล่านี้ก็คืออาหารแปรรูปสูงหลายๆคนก็จะคิดว่าเฮ้ยก็เป็นขนมหวานนะเป็นเบเกอรี่นะเป็นแบบสิ่งที่เราไปซื้อได้จากร้านเบเกอรี่แต่ทุกคนอย่าลืมนะว่ามันผ่านกระบวนการซับซ้อนมากนอกจากมันจะมาเป็นเค้กหนึ่งชิ้นให้เราทานเนี่ยมันผ่านกระบวนการมาเป็นแป้ง แป้งเสร็จเอาไป คลุกผสม เนยน้ำตาลใดๆแล้วก็กว่าจะเข้ากระบวนการนะคะมันเลยมีเขาเรียกอะไรอะส่วนผสมของอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ขนมหวานแปรรูปต่างๆนะคะเช่นลูกอมลูกกวาดนะคะเนาะ แล้วก็พวกอาหารจานด่วนมีอะไรบ้างเช่นพิซซ่านะคะพิซซ่าก็เป็นอาหารแปรรูปสูงนะคะหรือแม้กระทั่งอาหารด่วนแช่แข็ง ในร้านอาหารบางร้านนะคะเขาก็จะนำอาหารจานด่วนเนี่ยมาขายให้เราเนาะจานนึงอ่ะ200 300นะคะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ปรุงณตอนนั้นที่เราไปทานอ่ะทุกคนมันเป็นอาหารแช่แข็งที่เขาแบบทำสำเร็จมาแล้วอ่ะ แล้วเขาแค่มาเวฟให้เราทานแล้วก็เพิ่มมูลค่าในการจัดจานให้เราทานอ่ะคำถามคือคุ้มไหมกับการที่เราต้องไปเลือกทานอาหารแบบนั้น เนาะวันนี้นักจะมาให้เทคนิคและวิธีเนาะหรือพวก แฮมเบอร์เกอร์ต่างๆนะคะที่เป็นอาหารจานด่วนหรือฟาสต์ฟู้ดเหล่านี้ค่ะคืออาหารแปรรูปสูงนะคะสูงจริงนะถัดมานะคะก็จะเป็นพวกน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มนะคะมีอะไรบ้างก็พวกน้ำผลไม้แปรรูปต่างๆ บางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรากินผลไม้มีประโยชน์แน็กนะคะเป็นคนหนึ่งที่มีความเข้าใจว่าเราเนี่ยกินน้ำผลไม้คั้นสดเนี่ยโอ้โห ประโยชน์เต็มๆวิตามินได้เข้าสู่กระแสเลือดแน่นอนแต่แท้ที่จริงแล้วอะไรเข้าสู่กระแสเลือดเราคะทุกคน น้ำตาลใช่ไหมพุ่งสูงปรี๊ดมากแล้ว ทำไมน้ำผลไม้แปรรูปเนี่ยถึงกลายเป็นผลไม้เป็นน้ำผลไม้แปรรูปสูงได้เพราะว่าเขาผ่านกระบวนการนะคะที่เติมพวกสารหรือวัตถุเจือปนต่างๆที่ ไม่พึงประสงค์นะคะเนาะ เนาะและอาหารอันสุดท้ายนะคะก็พวกอาหารกระป๋องนะคะที่เติมพวกสารเคมีเดี๋ยวนะจะมีชื่อของพวกสารวัตถุกันเสียเนี่ยมาให้ทุกคนได้เอาไปอ่านในฉลากโภชนาการด้วยนะคะเนาะ เป็นไงทุกคนฟังแล้วดูแบบเฮ้ยทำไมมันดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนจังอาหารแต่ละอย่างมัน หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะกับการทานแต่ว่าวันนี้มาให้เป็นข้อมูลเพื่อที่เราจะได้เอาไปดูเอาไปเช็คว่า เราควรกินในปริมาณที่เท่าไหร่นะคะซึ่งสารวัตถุกันเสียเนี่ยที่เขาใส่ในอาหารพวก processed food อะค่ะมีอะไรบ้างก็มีตัวอย่างมาให้นะคะทั้งหมด7อัน ทุกคนอาจจะแคปจออันนี้ไว้แล้วลองเอาไปเช็คใน ฉลากโภชนาการตอนที่เราเลือกทานอาหารได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นพวกโซเดียมไนไตรท์นะคะ มันจะประกอบอยู่ในพวกอาหารที่เป็นไส้กรอก ถามว่าเอ้ยเวลาที่เรามีลูกแล้วแบบผู้ปกครองหลายๆคนมักจะบอกว่าเราเนี่ยไม่ให้ลูกทานอาหารแปรรูปหรอกเพราะว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้ค่ะที่มันผสมอยู่ในอาหารเนาะเด็กเล็กก็ควรทานในปริมาณที่น้อยนิดแต่ว่าถ้าเด็กทานแล้วมันอร่อยอ่ะมันก็หยุดไม่ได้ถูกไหมทุกคน ทีนี้เราเป็นผู้ปกครองเนี่ยเราก็อาจจะต้องระวังนิดนึงว่าจำกัดปริมาณการทานไม่ใช่ว่าทานไม่ได้นะคะทานได้แต่อาจจะน้อยหน่อยนะคะเนาะถัดมานะคะพวกโซเดียมไนไตรท์นะคะก็จะอยู่ในพวกแซนด์วิชไส้กรอกเหมือนกัน หรือบางคนนะคะชอบทานพวกช็อกโกแลตหรืออาหารทอดนะพวกนี้ก็จะมี โซเดียมนะคะเบนโซเอตนะคะที่อยู่ในอาหารพวกน้ำอัดลมเช่นกันเนาะ สารวัตถุกันเสียเหล่านี้ถามว่าไม่ใส่ได้ไหม ไม่ใส่ก็ได้แต่อาหารมันจะอายุสั้น แต่ถามว่าแล้วทำไมเขาถึงต้องใส่ก็นั่นแหละค่ะในทางกลับกันใส่เพื่อยืดอายุของอาหารแต่ว่า ทางอย.หรือกระทรวงอาหารและยาเนี่ยเขาก็จะมีข้อกำหนดว่าใส่ได้ในปริมาณที่เท่าไหร่ซึ่งจะไม่ได้เป็นอันตรายกับผู้บริโภค อันนี้มีตัวอย่างมาให้นะคะเขาก็จะบอกว่ากรมอนามัยโลกเนี่ยเขาก็จะกำหนดเลยว่าสารโซเดียมไนไตรท์เนี่ยควรใส่ในปริมาณที่ไม่เกินนะคะ100มิลลิกรัมต่อน้ำหนักกิโลกรัมของอาหาร เนาะ การอ่านฉลากโภชนาการเนี่ยอาจจะต้องมาบวกลบคูณหารกันนิดนึงเนาะว่าแบบทานเท่าไหร่ถึงจะดีแต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงหรือว่า เปลี่ยนไปทานเป็นอาหารที่สดใหม่ก็จะดีกว่าการทานอาหารแปรรูปนะคะเนาะมาดูกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะโซเดียมไนไตรท์ที่อยู่ในประเภทของอาหารนะคะพวกไส้กรอกเบคอนฮอทดอกหรือแฮมนะคะหรือแม้กระทั่ง อาหารสัตว์ที่เป็นอาหารกระป๋องนะคะเนาะก็จะมีพวกโซเดียมไนไตรท์อยู่นะคะอันนี้อาจจะต้องแบบระวังนิดนึงเนาะ ถัดมานะคะมีตัวอย่างมาให้ดูเพื่อให้ทุกคนทำความเข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะว่าเอ้ยอันไหนเรียกอาหาร processed food อันไหนเรียกอาหารแบบ ultra processed food ยกตัวอย่างอันนี้นะคะเป็นมะเขือเทศมะเขือเทศเป็นวัตถุดิบเนาะเป็นอาหารเป็นผลไม้เป็นพืชผักนะคะ แล้วถ้าเราต้องการเบต้าแคโรทีนจากมะเขือเทศเนี่ยถามว่า เราไม่สามารถที่จะกินได้เป็นผลๆเยอะๆบางคนก็อาจจะเอาไป ปั่นหรือเอาไปสกัดหรือเอาไปทำเป็นน้ำอันนี้ก็คือเป็นกระบวนการที่เรียกว่า minimal processing นะคะเราก็จะได้น้ำมะเขือเทศเนี่ยมาดื่ม อันนี้คือคั้นสดเนาะแต่ถ้าเป็นอาหาร ultra processed food คืออะไร เขาจะเอามะเขือเทศเนี่ยค่ะ ไปผลิตผ่านกระบวนการนะคะ ผ่านความร้อนนะคะ เติมน้ำตาล เติมกลิ่น เติมสี เติมวัตถุกันเสีย ที่สำคัญทุกคนต้องบอกเฮ้ยไม่ค่อยกินน้ำมะเขือเทศเข้มข้นหรอกมันกินแล้วไม่อร่อย แต่ทุกคน ทานกันไหม KFC McDonald's เฟรนช์ฟรายจิ้มซอสมะเขือเทศ เนี่ยแหละค่ะ Ultra Processed Food ในชีวิตประจำวันที่เรามักจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะถามว่าเอ้ยทำไมโค้ชหลาย ๆ ท่านบอกว่าจิ้มน้ำซอสน้อย ๆ นะ อย่าจิ้มเยอะ เพราะว่ามันคืออาหารที่เป็น Ultra Processed Food นั่นเอง มาถัดไปนะคะ แตงกวาถามว่าแตงกวาเนี่ย ถ้าเราเป็นแบบ minimal processing อะค่ะ ที่เราทำใช้ในครัวเรือนก็เป็นอาหารหมักดองเนาะเป็นพวกแตงกวาดอง แต่ถ้าเขาทำขายในอุตสาหกรรมของอาหารนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ก็จะเป็นพวกแตงกวาดองที่มันต้องใส่สารที่นะได้กล่าวไปเบื้องต้นเนาะ ตัวอย่างอันที่สามโห อันนี้ชอบมากเลยเมื่อก่อนทานบ่อยมาก potato chip วัตถุดิบของมันก็คือมันฝรั่งเป็นหัวหัวเนี่ยแหละค่ะเนาะแล้วเราเนี่ย มาทานไอตัว ultra processed food เนี่ยเราทานอะไรไปบ้างข้างในมันอะมีทั้งโซเดียมนะคะ มีทั้งสารวัตถุกันเสีย มีสารเจือปน ทานถุงนึงเนี่ยบางทีอ่ะไม่พอนะถุง10 บาท15 บาท บางคนทานถุง30 บาทเนาะทาน2ถุงถามว่านอกจากเราจะได้แคลอรี่ที่มันเยอะเกินแล้วเนี่ย เรายังจะได้สารที่มันอยู่ในอาหารด้วย ล่าสุดใช่ มันฝรั่งเคลือบช็อกโกแลตเดี๋ยวมาดูนะ เดี๋ยวนะจะมีตัวอย่างของโกโก้มาให้ดูด้วย อันนี้เป็นปลานะคะ วัตถุดิบเป็นปลา ถ้าเป็น minimal processing นะคะ ก็คือการเอาเนื้อปลาที่แช่แข็งธรรมดาเนี่ยค่ะ มาทำเป็นสเต็กปลาบ้าง เป็นปลาทอด ก็คือมัน อายุมันอาจจะไม่ได้ยาวมาก แต่ถ้าบางท่านนะคะที่เคยเจอพวก fish and chip ที่มันเป็นปลาชุบเกล็ดขนมปังทอดอ่ะ อันนี้แหละเขาเรียกว่า ultra processed food เนาะ ถัดมานะคะ โกโก้ที่เมื่อกี้เลย มันฝรั่งเคลือบช็อกโกแลตนะคะ โกโก้คือวัตถุดิบนะคะ ขั้นตอนของเขาเนี่ยจากเมล็ดจากเม็ดเนี่ยจนกลายมาเป็นผงเนี่ย ทุกคนมันกลายเป็น ultra processed food แล้วทุกคนเชื่อไหม มันกว่ามันจะสกัดมาเป็นผงเนี่ย มันกินไม่ได้เลย ถ้ามันไม่ได้ใส่เหล่านี้นะคะ เช่น เนย น้ำมัน และ พวกผงนมนะคะ นมผงต่างๆ เนี่ย กว่าเขาจะมาเป็นผงโกโก้ให้เราทานเนี่ย แล้วขั้นกว่าของโกโก้ผงอะค่ะ มันก็คือช็อกโกแลตเย็นที่มันใส่ทั้งนมข้น โอ้โห หวานฉ่ำถามว่า เนี่ย เราหลีกเลี่ยงได้ไหมเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ กับการทานแต่ว่าเราอะได้ข้อมูลได้ความรู้ตรงนี้ไปแล้วอะเราสามารถเอาไปเลือกทานได้นะคะ ทุกคนเนาะ ถัดมานะคะ เนื้อนะคะ เนื้อดิบ ถ้าเราทานเนื้อดิบ ถามว่าทานอะไรถึงจะปลอดภัยจากพวกสารปนเปื้อนอ่ะซอยจุมาเลยค่ะเนาะ <laughs> เนาะก็ทานเนื้อดิบถามว่าทานได้ไหมก็อาจจะมีพวกพยาธิหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องระวังเนาะ แต่ว่าถ้าเอาเนื้อมาลมควันเนี่ยค่ะก็จะเป็นพวก processed food นะเพราะว่ากระบวนการมันไม่ได้ซับซ้อนมากนะคะแต่ถ้าเป็นพวกไส้กรอกกุนเชียงหมูยอนะคะหรือการที่เอาเนื้อหมูไปทำหมูหยองเหล่านี้ค่ะมันคือขั้นกว่าแล้วมันคือ processed food นั่นเองเนาะเมื่อก่อนนะคะนักไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมเราถึงทานหมูหยองไม่ได้ทุกคนลองกลับไปดูกรรมวิธีของการทำหมูหยองนะมันคือเอาเนื้อหมูเนี่ยไปต้มในน้ำตาล เนาะเป็นไงกระบวนการแรกคือผ่านความร้อนแล้วเติมน้ำตาลลงไป อ่ะเคี่ยวจนมันแห้งนะคะจนน้ำตาลเนี่ยมันแทรกเข้าไปในเนื้อหมูละหลังจากนั้นเขาไปทำอะไรไปทอดทอดเสร็จนะคะก็ไปสะบัดน้ำมัน บางทีอ่ะเขาก็หลอกเราด้วยการที่ให้อะไรนะฉลากโภชนาการว่า หมูหยองไร้มันสะบัดน้ำมันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะว่ามันฝังเข้าไปในเนื้อแล้ว เนาะเหล่านี้คืออาหาร ultra processed food นะคะ มาดูอีกอันนึงนะคะถามว่า เอ้ยแล้วอย่างเงี้ยมันคือ ultra processed food ยังไง ต้นทางวัตถุดิบก็คือถั่วเหลืองเนาะ และถ้าเราอยากทานถั่วเหลืองคำถามต้องถามอย่างนี้ก่อนว่าเราเนี่ยต้องการทานถั่วเหลืองเพื่อวัตถุประสงค์ใด ถ้าเราบอกว่าเราอยากทานถั่วเหลืองเพราะจะได้โปรตีนแต่บางทีอะทุกคนถ้าไปดูโภชนาการของถั่วเหลืองจริงๆอะมันไม่ใช่แค่เขาจะให้แค่โปรตีนมันจะมีสารอาหารอย่างอื่นที่ได้เข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นไขมันนะคะเนาะแต่ หลายๆคนก็บอกโอ๊ยงั้นกินเป็นน้ำเต้าหู้ละกันเอาถั่วเหลืองไปต้ม ไอ้ตรงกระบวนการเนี้ยค่ะมันก็คือเป็น minimal processing เนาะไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่บางคนอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะอยากได้โปรตีนนะจากการโปรตีนพืชเนี่ยทานโปรตีนผงแล้วกัน กระบวนการมันจะคล้ายๆกับการทำโกโก้เลยค่ะก็คือเขาก็จะไป ใส่วัตถุต่างๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อน บางทีอ่ะเราก็ต้องอ่านฉลากโภชนาการเนาะแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจเนี่ยทุกคนมีโค้ชอยู่ก็สามารถให้โค้ชหรือที่ปรึกษาของเราเนี่ยค่ะ ช่วยดูช่วยวิเคราะห์ให้ว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับเราจริงๆไหมเนาะเพราะว่าโปรตีนผงแต่ละชนิดเนี่ยแหล่งที่มาหรือต้นทางการผลิตอะค่ะเขาก็มีต้นทางการผลิตที่ไม่เหมือนกันนะคะบางที่เนี่ยเขาก็อาจจะผลิตด้วยการเอาถั่วเหลืองเนี่ยไปอบแห้งแล้วก็บดให้มันละเอียด แล้วก็เอามาให้เราทานซึ่งถามว่ามันจะได้โปรตีนอย่างเดียวไหมไม่เลยค่ะทุกคนมันอาจจะได้สารอะไรบางอย่างที่เขาสกัดออกไม่หมดเนาะแต่ว่าในโปรแกรมของเราที่ทุกคนเข้าไปอยู่กันอยู่เนี่ยทุกคนก็มั่นใจได้นะคะกับ สารอาหารที่เราทานเนาะ ยกตัวอย่างนะคะวันนี้นักมีตัวอย่างของ นมนะคะ หรือที่เขาขายในร้านสะดวกซื้อเนาะซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ มีนักเรียนท่านหนึ่งนะคะ ก็ ถ่ายรูปมาให้ดูถามว่าโค้ชคะ อันเนี้ยทานได้ไหม ซึ่งหน้าฉลากเนี่ยเขาเขียนเลยว่าเขาให้โปรตีนสูง แต่พอเราถ่ายรูปแล้วเราก็ทำรูปเทียบให้เขาดูหมายถึงว่าขยายข้อมูลให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยมันไม่ใช่โปรตีนนะมันไม่ใช่โปรตีนเพียวๆอะค่ะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมนะคะถึง 96% แล้วเขายังใส่พวกนมผงเต็มมันเนยนะคะนมผงพร่องมันเนยถามว่าปริมาณโปรตีนที่เขาใส่อ่ะทุกคนคิดดูดิ ถ้าเห็นแล้วอ่ะโปรตีนแค่ 8.7% นึกกิน1ขวดนะเท่ากับก๋วยเตี๋ยวเกือบ1ชามเลยอ่ะพลังงานก็ค่อนข้างสูงนะคะเนาะหรืออีก ชนิดหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือขายในท้องตลาดเนาะเป็น โปรตีนผง1ยี่ห้อนะคะอันนี้ซูมให้ดูว่า2สกู๊ปเนี่ยค่ะเขาให้พลังงานเนี่ย130กิโลแคลอรี่นะ แล้วที่สำคัญเลย ตัวนี้ค่ะมันคือโซเดียมและโพแทสเซียมเนาะ โค้ชหลายๆท่านก็จะบอกว่านักเรียนคะ วันหนึ่งเนี่ยเราควรได้รับน้ำได้รับโซเดียมเนี่ยไม่เกินนะคะ 2,000 มิลลิกรัมต่อ1วันนะ แต่ถ้าเราต้องการโปรตีนนะจากผลิตภัณฑ์ชนิดนี้นะทุกคน1 portion เนี่ยเราได้โซเดียมไปแล้วฉ่ำๆนะเกือบ800มิลลิกรัมนะถ้าเราทาน2มื้อเท่าไหร่ยังไม่ได้รวมโซเดียมที่อยู่ในน้ำก๋วยเตี๋ยวหรือน้ำซุปน้ำปรุงนะฉะนั้นนะคะเวลาเราเลือกทานเนี่ยเราไม่ใช่ดูแค่ฉลากด้านหน้านะทุกคนแน็กอยากให้ทุกคนเนี่ยพลิกมาดูฉลากด้านหลังนิดนึงว่ามันเหมาะกับ ความต้องการของร่างกายของเราหรือเปล่าเนาะ อาหารแปรรูปนะคะ หรืออาหารแปรรูปสูงเนี่ยอาจมีผลเสียต่อสุขภาพนะคะถ้าเราทานในปริมาณที่มาก1คือจะเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดโรคอ้วนนะคะและโรคเบาหวาน2นะคะเกิดความเสี่ยง กับการที่คนเป็นโรคหัวใจหรือหลอดเลือดนะคะ3ส่งผลทำให้ระบบย่อยอาหารหรือระบบภูมิคุ้มกันของเราบกพร่องนะคะดังนั้นนะคะการที่เราจะเลือกทานอาหารอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะควรจะดูจากฉลากโภชนาการนะคะหรือควรลดปริมาณการบริโภคอาหารแปรรูปสูงลงนะคะเพื่อให้สุขภาพเราเนี่ยแข็งแรงนะคะแล้วก็กลับมาทานอาหารปกติ แน็กจะมาสรุป บทความเกี่ยวกับอาหาร processed food แล้วก็ ultra processed food ให้ฟังนะคะ ข้อ1อาหารแปรรูปจริงๆเขาไม่ได้แย่เสมอไปนะคะอย่างที่บอกก็คือเขาเนี่ยเป็นการที่แปรรูปมาเพื่อให้อาหารนั้นเก็บไว้ได้นานแต่ว่าเราเองอ่ะเป็นผู้บริโภคอะค่ะถ้าได้ข้อมูลวันนี้ไปแล้วอ่ะก็อาจจะต้องระวังในการเลือกทานนิดนึงทานได้แต่ไม่บ่อยทานได้แต่ไม่มากนะคะเราเลือกทานไม่ได้เลิกทานเนาะ2พิจารณาอาหารแต่ละผลิตภัณฑ์ให้ดีนะคะ3ทำความเข้าใจก่อนว่าตัวเองเนี่ยต้องการจริงๆไหม อยากได้อาหาร อยากได้โปรตีน อยากได้วิตามิน หรือสนอง need ความต้องการอยากได้ความอร่อย อันเนี้ยก็ต้องมาชั่งใจกันนะคะเนาะอย่างไรก็ตามนะคะ อาหารแปรรูปเนี่ยบางทีอะถ้าเราทานมากก็อย่างที่บอกเนาะจะมีผลเสียกับสุขภาพหากเราทานมากเกินหากเราทานมากเกินไปหรือว่าเราเลือกทานอาหารที่ไม่มีคุณภาพนะคะ แน็กนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ เคยทานอาหาร processed food มาก่อน แต่ปัจจุบันนะคะ processed human เนี่ยก็เกิดขึ้นกับแน็กนะคะ เกิดจากการที่เราเปลี่ยนแปลงหรือเราเลือกทานเนี่ย เปลี่ยนจากมนุษย์แม่ที่อ้วนตุ๊บตับนะคะ กลายเป็นโค้ชในวันนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยได้ความรู้จากแน็กไป แล้วก็เอาไปใช้เลือกทานได้นะคะ ขอคืนเวลาให้ MC ค่ะ